เอาละครับก็ราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยวันไหนนะครับวันนี้นะครับผมเนี่ยทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับไปดูนะครับว่าเราเนี่ยจะลัดเกมไว้ได้อย่างไรบ้างโดยที่เราเนี่ยเป็นฝ่ายโซเวียตนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันได้เลยนะทุกคน นี่ครับก่อนอื่นเราก็ทำการสร้างฐานเหมือนเดิมเหมือนปกติที่เราเคยทำนะครับนี่ โอเค นี่ครับ ประมาณนี้นะ นี่คือฐานศัตรูนะครับ โอเคแล้วก็นี่สิ่งที่ผมต้องการนี่ครับ3อย่างนี้นะ มีแค่นี้ครับ นี่ให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับก็คือ เราจะใช้ไอ้นี่นะครับแฟลก หรือว่ารถปุปุนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเราเนี่ยจะเอาวิศวกรแล้วก็แมงมุมนะครับเข้าไปในรถนะ ถามว่าทำไมจะต้องเอาแมงมุมเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวดูนะทุกคน จะเข้าได้ไหมเนี่ย นี่นะ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่า เขาพับฐานนะครับ เราเนี่ยจะสามารถ นำแมงมุมนะครับที่ติดรถมากับ ที่เราเอามาด้วยเนี่ยทำการเข้าไปยึดเลยนะครับเราก็จะได้เปรียบตรงนั้นนะ แล้วก็เอาไรโน่แทงสัก5ลำนะครับ เข้าไปบุกได้ก็จะเป็นฝ่ายที่จะชนะได้ไปอย่างง่ายดายนะครับวิธีนี้มันเป็นวิธีที่โปรหลายๆคนเขาใช้กันนะครับเพราะว่าอะไรว่าถ้าเราเนี่ยเอาวิศวกรเข้าไปอย่างเดียวนะครับ มันมีโอกาสที่ เขาจะพับฐานหนีนะครับวิศวกรมันก็จะไม่สามารถเข้าไปยึดได้ถูกไหม ทีเนี้ยพอเรามีแมงมุมเนี่ยพอเป็นรถเมื่อไหร่นะครับแมงมุมก็สามารถเข้าไปแทรกซึม เท่านั้นแหละเรียบร้อยนะก็ถือว่าสำเร็จนะ นี่ ปึ๊บ โอเคเท่านี้ครับเราก็สามารถนำไปบุกได้แล้วนะ ไม่ต้องมีกำลังให้มันแบบเยอะแยะมากมายอะไรนะครับ เนี่ยแค่เนี้ย เราเดินบุกได้เลยสบาย ผมว่าต้องจัดการฐานคนก่อน เอ้ยรถแรกก่อนดีกว่า ยิงรถแร่ให้พังครับ นี่จากคลิปที่แล้วที่ผมใช้ Rocketeer นะครับมันเป็นฝั่งของ พันธมิตรนะครับรอบนี้ก็จะเป็นฝั่งของโซเวียตกันบ้างนะ จะได้ไม่น้อยหน้ากันนะครับ โอเคเหลือแค่รถถังอย่างเดียวนะตอนนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นเกมไวได้อีกหนึ่งเกมนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่ฐานแม่โดนยึดแล้วก็ขายทิ้งหรือว่าโดนทำลายไปเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นการตัดกำลังสำคัญออกไปได้เลยนะถ้าสมมุติว่าต้นเกมเนี่ยเราทำสำเร็จนะครับ ศัตรูเนี่ยก็จะไม่สามารถสร้างฐาน ขึ้นมาเพิ่มได้อีกนะทีนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถบุกแล้วก็เข้าไปโจมตีมันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบในการบุกนิดนึง นี่ครับบางทีเราก็ตั้งให้มันอยู่กับ ออกมาจากฐานแล้วก็วิ่งมาเลยก็ได้นะ มันจะได้ง่ายนะ เห็นไหมพอเรา ซื้อเสร็จใช่ไหมมันก็จะวิ่งมาตามที่เรา mark นะครับโดยการ double click ที่โรงรถนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นลูกศรอย่างเงี้ยเพื่อจะเลือกนะครับว่า ให้มันออก โรงไหนนะเป็นโรงแรก เนี่ย นะ ก็วิ่งมาครับ แต่ตอนนี้ตังค์ร่อยหรอมากเลย เหลือ900เอง เอ้า โดนบุกฐานนะครับ นี่เราเอารถแร่มารับก็ได้ นี่นี่ แอบมาบุกเหรอ นี่ ถามว่าไลโน่กับกิสลี่นะครับ อะไรดีกว่ากัน ผมเรียกว่าเป็นไลโน่นะ ไลโน่เป็นรถถังที่ยิงแรงนะครับ เนี่ย หน้าตาของไลโน่ก็จะเป็นแบบนี้นะ มีฝั่งแค่ โซเวียตอย่างเดียวนะที่มี เดี๋ยวดูนะครับ ผมเนี่ยยิงรถแร่แป๊บเดียวพัง ดูดิ เห็นปะ ซึ่งเทียบกับกิสลี่แล้วนะครับ ยิงหลายหลายนัดมากถึงมันจะพังนะ มา ตอนนี้บอทเริ่มจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ไม่มีรถแร่แถมไม่มีตังค์ที่จะซื้อรถถังด้วยนะ เป็นการฆ่าที่แบบแยบยลสุด นี่ มายึด มายึด นี่นะ โจมตีพินบล็อก มันเป็นป้อมที่แรงมากเลยนะไอ้ป้อมเนี่ย สำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันก็เป็นป้อมที่ยิงแรงอีกหนึ่งป้อมเลยนะ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดใครถูกใจหรือว่า ชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ลองนำวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะแต่ส่วนตัวแล้วนะครับผมใช้ได้แน่นอนการันตีนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอีกสักนิดนึงนะก่อนไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ bye bye นะครับ